เดี๋ยววันนี้นะคะแนนจะพามาแนะนำโชว์รูมสาขาเลียบด่วนรามอินทรากันค่ะ ตามแนนเข้ามาเลยค่ะ โซฟาเบดชุดนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ชอบนุ่มสบายค่ะ สายที่ชอบนุ่มต้องลองค่ะ feel นุ่มดูดวิญญาณสุดๆค่ะ สำหรับใครที่แต่งบ้านสไตล์ modern luxury แนะนำดีไซน์นี้ค่ะ ดีไซน์เก๋โค้งมนทำให้บ้านดูละมุนอบอุ่นใจ มีผ้าให้เลือกมากมายค่ะ ผ้าสไตล์ขนแกะแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ โซฟาผ้า velvet นุ่มสบาย look luxury ช่วยให้บ้านดูโปร่ง หนังแท้นำเข้าจากอิตาลีค่ะ recliner ที่ปรับเอนได้ 160 องศา จะดูหนังเล่นมือถืองีบหลับก็สบาย แถมยัง support สรีระด้วยนะ Healthy Sofa ใครที่มองหาโซฟาเพื่อสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ จะปรับขาปรับหลังปรับหัวก็ยังได้นะคะ เปลี่ยนบ้านเป็น home theater ด้วยโซฟาตัวนี้ค่ะ วางแก้วสบาย อ่ะ ชน ใครที่อยากมาทดลองนั่งของจริง โชว์รูมเปิดทุกวันนะคะ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ